ไปฉูดบิ <speaking in aría> ่งเลยเป็นยันว่ามีเนาะแสดงว่าบริกินยาคุ้มเลยจังพากันแต๊จังกรวันนกได้กินยาคุ้มบ่ไห้เมียกินยาคุ้มหมดยังมาทันนานยังทันบริกินประจำทันบอกกันสิไปทางเข้มจนถ่ายเป็นประจำเดือนบึได้จังให้เมียกินยาคุ้มหมอแม่นของบ้านนแพทย์เพิ่นเว้าแนวน้ำแพทย์เป็นเนี่ยนำบอกนี่นำให้ถ้าประจำเดือนมาเด้วไปฟังเข้มฟังเข้มแสดงว่าประจำเดือนยังบ่มาเดี๋ยวนี่เนาะยังแต่ว่าเขาเข้าใจแล้วจัง คือขอดเมาแล้วก็เชื่ว่าในนั้นเขาเข้าใจว่าเจ้าจำเร็หันให้ไปส่งทบกยุมที่เนาะถ้าไม่ความเจ้าอยู่บ้านนี้หันมีคนทุกอย่างอีพุ่นมากะทบเฮือนเพือนอีพุ่นอีกแม่นหรือ่ามันเป็นเรืนั้นหรือ่าแม่นมันเป็นประมาณนั้นเพราะว่าเขาเป็นผู้ถืองบเพิ่นกับแม่นยกเนาะเพิ่นใช่ไปไหนไหนเขาก็ไปเพราะว่าในตอนนั้นะเฮือนจังหวัดบบได้ตั้งขึ้นได้ครับเนาะ ล่ะมันผ่านมาเดือนทางเดือนยังบวตั้งขึ้นนิวแบบนั้นิ่นลยอ่าไปซอยทางอื่นก่อนเด้อเพิ่อนตัวซอยทางไหนเลยบัดนี้ทางทางบ้านคอยเพิ่นละทางใกล้บ้านนะแล้วหลือเ่บัดนี้แล้วบัดนี้สิขึ้นมาอยู่เรื่อยๆบ่อ้าวพี่น้องเยดยเปิดภาพขึ้นก็ได้ อูเพื่อนน้องลอยตอนนี้กระดานเป็นเวลาบ่ายแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็หาจะมาหอดรถหัวไปเซ็กรถดนะฮนพี่น้องเอ้ยนั้นเดือนนอกเลยไปเซ็กเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนลีนเปลี่ยนเบรกมันมาใกล้จะหอดบ้านน้องยๆไปหัวอีกเปลี่ยนใส่บ้านช่วยช่ำช่วยช่อนมาไกลมนันีพี่น้องเว้ยอ้อาวเหนียบึงเฮือนก่อนนี่แหละพี่น้องเฮืนอนซานกัไดล โอ้เปนมุง้งเลยยังสนนี่เนาะนก็ออกพอดีเทพืนเห็ดเห็ดอันเอนือนครัวกลวมห้องน้ำเลยใช้น้ำในในเลยบม่ต้องไปหิวง่ายอีกอันนี้ก็ได้ถือว่าเป็นความคิดที่ดีง่ายเลยนี่พี่น้องเอเห็ดเือนครัวนั่นนี่แต่โยกใช้อาบใช้นั่นนี่เลยโอ้โธ เรื่องห้องน้ําห้องในก็ยังเนาะพี่น้องย่นเข้าป่าแหละพี่น้องใกป่าอยู่ทางบ่ลาก็บ่จ้อยเมียเพิ่นพี่น้องกําลังสัมภาษณ์อยู่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาหาอายบุญเก่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะเาสบายดีสบายดีเลยสบายดีคือกันสบายดีะเฮ็ดหยังอันนี้ปิ้งปลาปิ้งปลากําลังหิวข้าวพอดีแท้ เอ็มนึ่งดายูโบเข่าหนึ่งอยหนึ่งยูโบโยว่าให้ว่กินเขานั่นบ่าให้กินโลด่อยมาอยูุขาขวายบ่ยกเข่าสิต้องยกได้เอ็มเจอไงโยโยโยได้แต่เกานอนได่หนี่เลยเนาะแต่เกานะอันนี้ก็นอนเมียอันนี้ก็นอนฟัวเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่อยู่ใช่สิแต่เกาโอ้ยปบผุนแล้วตามโปมไม้ตามโปมไม้พุมตอกนั่นแหละโอ้โ ก็ได้เฮือนนะครับวันนี้มุ่งอันบอลนันเฮือนเลยกับไปดั้งยู้อนเลยสิเป็นว่าจะไปดั้งแด้เราจะมันดั้งดำมันชิใหม่เฮือนพร้อมแล้วเนาะด้วยมันชิดำเฮือนมาอ่เดียวใส่ท่านอีกบ่หรือพอดีแล้วบอสใส่อันไผ่ดำโอ้โหนี่แต่เราจีเออ่ผาท่านไม่บุกคนไหนไป Bạn đi đây Dô Cô cục 2 nông hàng, có tháng này nó Đi à. đây, ai muốn cưng Đi đây Thưa anh Cho anh lông của mình ở đây một miên Mìa tươi, phơm là không bò Bò Há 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 Phơm mìa hơn bò Bò có được phơm ở đây chào đi đó Cho nên năm ít ว่าเจ้าเด้อบิ่นว้าเด้อบิ่นเจ้าก่องว่าแต่ว่ามันวเด้อบิ่ว่าเอาว้าเพิ่นนั่นจะว่าน้ำน้ำเข้าก็ได้มันไม่น้ำยังมันไม่น้องน้ำทิ่งตายแล้วจังหน่อยหลายแนวคิดได้เนาะแนวคิดได้แนวคิดได้น้ำนั่นน้ำมันนี่จะนั่ว่าวน้องลอยนี่คอยเบิ่งในหน้าอ้วนขึ้นสังเกตเบิ่งในมันแม่นสิได้น้องนางมันทิ้งอยู่ที่วบ่เนี่ยว่เขาแตะเบิ่งเลยดี เป็ดเมืองนะบอกโดยไพ่เป็ดเป็ดกี่นี่วเลยมือนี่มือนี่งอ๋อถึงจะคิดนะนะจะคิดทีเดียวทีเดียวเน้นเนี่ยชาวไรมาอ๋อชาวไรมาพิสูจน์เบิ่งเลยเป็นยันว่ามีเนาะแสดงว่าบ่ได้กินยาคุ้มเลยจังพากันแต็จังกัดกัได้กินยาคุ้มบ่ใช่ได้เมียกินยาคุ้มบ่ยังมาทันนานยังทันบ่ได้กินประยำหันบอกการศึทางเข็มจนถ้ายเป็นประยำเดือนบ่ได้จะให้เมียกินยาคุ้มมาแมนฮะ ของบ้านมาแ์เพันเบาเนียวน้ำแผดเป็นแนะนนำบ่แนะนนำให้ถ้าประจำเดือนมาเดี๋ยวไปพังเข็มพังเข็มแสดงว่าประจำเดือนยังบ่มาเดี๋ยวนี่เนาะยังอืมอัย่าอันอย่งก็จะอบตะกี้ว่าเมันว่าพังเข็มเนี่ยย่านเนียเป็นไปเห็ดมันผู้ชายบ่คือผู้หญิงก็จะบอตะกี้ผู้หญิงเนี่ยอันเห็ดมันเนี่ยย่านว่าอันไปเล่นตัวที่บ่จอบตะกี้นั่งเห็ดมันเห็ดมันกับพังเข็มหนึ่งคนแบบบ่ คนละแบบพังเข็มนิ้วนีประโยชน์ยังอะนะพังเข็มน่ะมาให้ได้ลูกมันเป็นแบบว่ามอโบราณบ่มาแม่นมอโบราณแล้วมอเดี๋ยวนี้แล้วเขาพังจุดเลือดเขามีวิธีแล้วเนาะไม่มีแล้วเขาพังพังอยู่นี่เข็มมาลีรอได้เข็มหู้นี้แล้วเข็มมาลีรอนีแล้วลายคนแล้วเขาพังอยู่บ้านเราเจ้าก็ย้อมให้เฮ็ดทำแบบนี้นะ เอ๊ะทำเห็นมันนี่บอยอมบอยอมเป็นยังคือบอยอมเห็นมันบอยอมมันหลายคนเดี๋ยวเขาไปลินเดี๋มันว่าเขาไปมันถึงอินฮาวเด้มันก็ฮาวไปเลยเลยโอ้ย่านมีฮาวมีฮาว์มีฮาวนะแสดงว่ายังเชี่ยลูกอยู่ได้นี่เนาะบ่าวว้าว่าฟังเค็มนี่สามารถเอาลูกได้อีกบ่เฮาก็ไปถอดนอกบ่เฮาอยากได้ลูกเนี่ยสามปีสามปีถอดตัวนึ่งเนี่ยห้อง่อยากได้เฮาก็พังอีกเป็นหกปี ดอยดอยดอยโอ้หมันเนาะพอเราสงสัยน้องลอยโมเมนต์เนาะเปล่ายังตุ้ยแท้ว่ะโมเมนต์เป็นพิชูดกันเนี่ยเมื่อกี้นี่น้อยเกินพิชูดต่คลิปเพื่อนชาวา้านท่านพีชคุณบอกเออเจ้าว่าเจ้าเดือดอันนั้นมาจักสมัยเช้านี่ว่ายันเมียบ่ท้องรถเก็ดชีเดือดใช่ไหมก็เพิ่นให้วอดเดี๋ยวนี้ บอได้ห้แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นทางว่าเฮาห้มเฮาบอได้ให้บอได้ให้พวกเฮ็ดเสียงดังไงด้เนาะคือกินนี่แล้วเจ้ากระดังคือกันแล้วคือไผแล้วเจ้าจุกก็จุกกันเป็นเลาวลาวหงวยเซียนสนั่นฟันเป็นเนี่ยได้พวกนี้างนี้เราเนาะกินอย่เนาะเราหายคือวพิลึกเฮ็ดเตยงแบบบ้านเราแค่น้อยนั่นบาลานเราละชีวะเจ้านขาดัง ตาหูอันน um> er ั่นเถอจะเาให้งะมันเกิดมวลเน่ยนะเฮ็ยคนติงอย่างพ่อมาเทไรกับบพ่อมีแต่พ่อแต่เมียเนาะมาเทไรมีแต่ว่าไปป่าไปป่าไปโรงพยาบาวยงพยา้องตลอดโย่บวได้มาหากังหินขึ้นหอดเล้ามาเบิ้งรไ่เงินว่ะบ้นอนาบบ่อยใจวะไพหายบ้าลาวหายเลืเบิงกัดเสียไห้แพ้นะ หายหายหายไผหายฟงเฮานี you know. <laughs> um, right, <laughs> ่นแล้วเนาะหายเจ้าบ <inaudible> ่ได้หมดนั่นแล้วไม่ได้ว่าแต่หายพอดีมาแล้วคันหายนี่มันต้องมีเรื่องหายได้หายเรื่องใดล่ะบ่เนี่ยหายมาเฮางผัวแห้งผัวหลังเราถ่ายคลิปอยู่เนาะเราถ่ายคลิปอยู่พากันเดาะกันกันเนาะขอโทษขอแฟนเอ็กซ์ซีได้พี่น้องงี้มันอดบ่ได้เนาะ ไปกัย<บ>จากหัวไปก็จหัวมันบีบ่บบยไ่ได้เลยมันเดือดเกินนะสีมือบอกเวียงว่าออกป่ามาเนี่ยเห็นเขาอยู่สะดุ้งได้บ่ะเนีใช่มองเขอยยอ่โย่สะดุ้งขึ้นไปเต้นโคโพอยู่จัดเลเขาจช้สามสิบต้นเขาเนาะเขาตากแดดยอสะดุ้งนี่ค <c oughs> อบยบาได้จอดบ้างนะเห็นยุบบ้านนี้ห้งหลายเมื่อนี่น้ำอยากยุบแล้เหมือนนั่นเลยบ้านนี้น้ำเป็นสีเซมคัดเซมมันวนทางได้วันพังคอยสะเล่าไอ้กิ่งคอยเห็นน้ำท่วม แถวตาแลวนี่มันถล่มลายเขาบ่เคยเห็นจะบ่เคยเห็นเขาเคยเห็นมันเป็นยังไบ่คือทัวมมน่่าให้บบดโอลมกับน้เก่งตด้วด้าอันได้ปิ้งปานี่สามละไปยังปิ้งอยู่เนาะยังปิ้งอยู่ยังชกดห้บบดปิ้งต่น่ปิ้งมได้เ้าบบบบดบนยังนบบเนาะแม่แม่อ้าาาอ เงี้ยนั่นแหละไอ้เกิงเลยเรื่องเงินกาจะเรียเขาใจพิดคอยไหนเออเขาหู้แล้วนะหู้แล้วเนาะหู้แล้วไม่ไปเฮ่าเ้าสมผานอย่างอื่นว่าเพราะว่าย่านเจ้าบเขาใจย่านเจ้าคิดเขียดชั่งคอยหนะบ่บด้บ่าบด้ว่าบได้ว่าบ่แม่นด้วยนั่นเขาบดีว้ามาว่าเขาเข้าใจแล้วจช่คือคอยเว้าแล้วก็สชว่าด้นั่นเขาเข้าใจว่าเจ้าําเล็จให้ ไปสุดทุกมุมู่พี่เนาะท่านแม่เวามเจ้าอยู่บ้านนี้หันมีคนทุกอย่างอีพุนมากระทบเคีอนเพือนอีพุนทีกแม่เดี๋ยวว่ามันเป็นเท่านั้นเดี๋ยวว่าแม่นมันเป็นประมาณนั้นเพราะว่าเขาเป็นผู้ถืองบเพิ่นกับแม่นอยู่เนาะเพิ่นใช้ไปนานหนาเขาก็ไปเพราะว่าในตอนนั้นนะเฮือนจังหวัดโบได้ตั้งขึ้นได้รับเนาะแล้วมันผ่านมาเดือนทางเดือนยังโบตั้งขึ้นยิ้วมาเพิ่นละ เอาไปช่วยทั้งอื่นก่อนเด้อเพื่อนวะชอยทา้งใกล้เลยันนี้ทางบ้านชอยพหมนละทางใกล้บ้านนะแล้วหรือเปล่าปะแล้วแล้วบัดนี้สิขึ้นมาอยู่เรื่อยๆบ่แม่นขึ้นมาคู่มือเขามูนอยู่แล้วแบบใครอยู่เนาะเป็นลายมือเวนเนาะเป็นทิศแล้วเนาะเป็นทิศนั่นแหละขวบสองเดือนมาจนเจ้าทิศเดือนจนแหลม เขาคือมันมันทำไตั้งเขาคือว่าโอ้ยบ่หมดจากกะหายเขาบ่อดูได้เขาโทรมาแล้วจึงเมื่ได้จึงขึ้นโอ้ยลูกเขาบ่สบายตอนนั้นเนาะแม่โทรเล่นน้ำกันอยู่เลยโอ้ยเรื่อน้ำกันนะใคยก็ว่าจะขึ้นมาโยมมันรักโอ้จุดนี่ใดละมันเรียกหลายทางยากฟ้ายากีฝนกรบปานนี้วานนี้เบิดฝนแล้วก็เขาบอกว่เรียกทางนั้นป่านใดก็เที่ยวขึ้นมาพี่แล้วบ่าเนี่ประจำเรื่องน้ำกันอีูแล้ว มาแล้วเฮ้ยชาว่านนั่ด้เขาไม่ได้ว่านั่นได้วาสิเกิเอตสิกคังเจ้าก็ไม่ได้มาเพิ่งเลยคิดฮอด้วย,วยวเฮ้ย,<อ>ยมันเป็นอย่างอันนาพวกนั้นทั้งยังคิดฮอด้วยใชเขาไปนำเจ้าเรื่อยๆฮะนั่ได้น้องจะบ่แม่นอยู่อสายเราหนึ่ก็อยู่เพื่นไปอันนั้นไปเวลาบ่พาคนโชว์ไปห้องหมอเดี๋ยวบมได้มาคอยเราไม่เท่าเพิ่นบ่บ่อันคนถูกยากไปช่วยเรือคราวนี้หละ แล้วคอยละมาทังนี้ก่อนเพราะว่า่อยั้งใจไว้หลายมือว่าสิมาว่าสิมาอธิบายเรื่องนี้แหละเ้าพั้งเรื่องเงินเรื่องค้ำนี่แหละเข้าใจแล้วยันยันใ่วามีการเข้าใจพิษเอฟซีกับสิเข้าใจพิษคอยนะนะเข้าใจแล้วเข้าเข้าใจแล้วจะบอกคำเดียวเข้าเข้าใจปุ๊บหลุดย่อยเพราะว่าเงินนั่นมันก็เป็นของเขาด้เนาะมันใช้ไปทางนั้นก็ไปทังนั้นแล้วแต่ว่าเม่นสินเม่นชิรอทาแมน เพราะว่าเฮาก็ถ้าพังกําช่างเพิ่นคือกันเนาะแม่นๆๆถ้าจริงเจ้าก็เฮาก็ยากให้ได้เฮาจังมาช่ยเหลือเนาะแต่ว่ามันแว่าเฮาล่ะเพิ่นเอ้าเได้่ะเสียงยัง่ะนะไาบ่แออ เปินให้บบหัวบ่อไปเนาะแ็นหัวรังก็ให้อีกบ่ได้ได้หลาบไทแ้เนาะอยากเข้าแล้วบ่อเดี๋ยวนี้าใจดยโดยมีแต่ว่าบอกเมียเจ้าน้ำ่อยยังบอมีเวลาลมเมียเจ้าเพราะว่าบอจอยกับเมียเรายังสพานอยู่หานะยันยันเราว่าออกคลิปอีกหนนะเพราะว่าน้องลอยเคยว่าออกคลิปได้ ค<ข>อยเ,เห็นคอยได้เห็นในคลิปแต่หึงละแต่คอยผมมีเวลามาอธิบายใจเชื่อว่าเ,ออเงินน้ำบาบอนอยังมีอยู่เด้อเราอ่ะออนะก็คอยได้เห็นในคลิปเาแล้วและสัมภา์ก็แม่นความเล้าเนาะเพราะว่าเราบบจักนี่เราบบจักฮู้แล้วกะดีใจน้ำโดยโดย,โดยไปช่วยทั้งนั้นเขาก็ดีใจซื้อข่าวซื้อน้าเหมือนคนนะคอยกับโบแม่นแล้วว่าเหตุเหตุเชียน โตเฮือกันดีโตเฮือนกะมีบ้างยู่ช่วยกันสมทบชื่อนั่นชื่อนี่ลาบงัวตัวนั่นตัวนี้ก็ว่าไปลาบงัวนีใช่เนาะเอากะเก่งดีอืมได้เฮือนใหญ่ y ลิ้นเนาะบ้านนี่เนาะกับ่ไร์ดี้ nhảy ซ้ำๆค่อยว่าก่นแหละ ขึ้นย้าเลยซันะคอยเห็นโอ้หกเมตรคูณห้าเมตรถือว่ายหญยอย่านี้ฮะซมยุ้บ้านนี่เนาะดูมีแต่ว่าเจ้าฮักชาอันเช่ามันให้ได้บวให้ปวกให้ยังขึ้นแล้วแต่ว่าหมดขึ้นไปก่อนเลยอือหมดขึ้นเลยเอาเกลือใช่ย่ว่าตีนเช่านะเพาะว่าเอาขึนไปปลายเช่านะหมดขึ้นแล้วอ๋อหมดดำฮะขนักชาปวกได้แล้วมันหมดเลยได้มันเข้าในหูมันนี่มันมันีหู Ừ. Ờ... Học khó khó như nên nên ăn sau tàu cá ha. Mất ở chỗ chỗ rồi lẽ. Rồi rồi. Nhìn cho bà thật xa, quá bà nhìn xa xa lúc sau nhai đó Rồi rồi. Một hai mình đỏ cái đấy mà bà. Ừ. Vừa xì đây xem đi xa thụ nhau mưa léo à, đó Sụp là bao nhiêu nữa. Ủa mình một tháng đây mày xem mình sụp. Châu cả đại. บุรีมาทางนี้ก็รดนคอยก็คืดฮอดถึงว่ิงายจากมาจอบมาคอยโย่อ่ะดูผมมาคือว่าแล้วมันบมมีเวลามีเวลาคอยกันยังมารดนี่เจ้าก็คืดเทิงคอยอยู่เนาะว้าไอพวกคืดเน่ยไหนถามว่าจ่อยอยู่บ่ถามอยู่เป็นเนีไหนมาเจ้าอ่เป็นเนี่ยแหลว่ามาอยู่บเป็นตางบ้านกันนึกว่าอยู่ต่างบ้านกันเด้อว่าเยอะใช่เราอยู่คนเนียวอัน น้องสายจะหาอยู่ซีโน่หนิบ่กก็โตซีโน่เลยบอกการยู่น้ำกันแล้วบังคอยเฮือนติดกันเกินติดกันอยู่ซีโน่หนิบ่กหรือกายซีโน่ไก่ซีโน่ลงพุ่นแล้วเออไก่ซีโน่ไปพุ่นประมาณสาวรักกายซีโน่ลงพุ่นนะสาวรักปันนี่ชำกินกรอบพุ่นแล้วไก่เลื่อยเลื่อยกินกรอบเลื่อยกินกรอบพุ่นแล้วเลยมึงจมผ่อนน้อยนึงมันกับไก่เติบยูเนาะแมนก็บพรา้ใกล้ พีซิโน2บาทนุ้มไม่ได้ใกล่จมบอจอยจมบอจอยบอจอยเห็นไปปิ้งปลาซอยจ้าจะพริกดูหลายมันกัดให้มันใหม่ไงกว่าอืมมันขอยพริกน้ำนี่มันขอยพริกกันอาวกระตดดกันเด้อโอ้ยบาอเวียงซื้อปิ้งปลามามาหน่อยน้องเรือซื้อปลามาปิ้งบ่ chắc hết nhặng, anh này cái này lông yeo nó khoai cái tốp lẹ, to, thấy oh! này, <haz controlled tiver tiers>. <Givenfeed> <haz consiguen> ที่ว่าเตกันคอกันนบ <helmet. S 1> oh ่่้วาตเเนี่ยกกับนอเน่ว่าวปนะปกครติปกติว่าวันจีคือว่าไปเห็นเปิดหอยเปิดยังใส่ขันว่าตะกี้ว้ยว่า่งนี่ดีเปิดมีเปิดยังบ่ ช <á> ื่ออะไได้ผู้ตีเมียนะซือไอ้บะชงเมียเพิ่นได้撒บะชงสะกองโอ้บะชงมาให้มือกันฮ่าพี่น้องเลยกำลังกะเกียมเตี้ยมสิกินเข่าด้บาันพี่น้องเลยทางทีมงานกดได้ปลามากินมาหนิเนาะ ปลาปลาสเพียนปลาสเปียรปลาตัวแข็งอ๋อพี่น้องเอ้เอาพี่น้องไอ้คลิปนี้กับสีบุมียังยืดยาวพี่น้องไอ้สีได้อ้าวน้ำเจ้าม้วฮะอ้ากับเธอไปกินนะวางกินข้าวน้ำกันแล้วเห็นว่าก็ได้เห็นว่านะเห็นว่าน้ำใอยละน้ำทรงใอยอยู่หันบ่เลยนะ เตลีสยสกินข่าพี่น้อยสร้างอันนั้นบัวเพ้าให้กินว่าเดนี่นะเ้าไปทั่วแท้บัวเพ้าให้กินข่า,านนกาินอะไรกึ่งทันเขาเบาวเรื่องนี่ฮะ,ะปลาชุกอยู่วอนี่บอกได<ห>้กินได้ลายตัวกันเฉยเอมเกินตีก็แต่เลื่อมนี่เนาะก็ต่เพิ่มนะเพมกับบอกเนาะ ปลานอของปลานี่ใคก็พวกปลาโคลป็นอย่างยูโรพิกต้งนั่งนะตตึกะดุกนะปลากระบอกนี่โลหนึงครับาอันนี้โลหนึ่งเลยามิงน้อยนะอดพอโลิงน้อยว่ามันนอนเนาะนอนไดจิงเลยอดแล้วปลาิหมูยังางบ้นในโลนึ่งเนาะชิงเขานน้อยนัยาจายชนแนลเป็นยังไจังวิ่ากันเศ้าเ กะขี่รถมาถากะหาฮอดขี่รถมาถาใช่ว่าววันใดถาอะไรอยู่บ่มาจัเถื่อเนาะว่าบ่เลี้ยงขอมาอนโอ้รถข่อยหัวบ่จอยมันสั้นกะทันอยู่ดอ๋อาพี่น้องเลยคลิปนี้กระไดสิได้จบคลิปลงละได้บ่จอยไหมโอมนโห<อ>ข่อยสิได้ขอจบคลิปลงเนืดยาวพอสมควรเนาะ เป็นอะไรก็ขี้ระจักคุณเมื่อถามวันนี้ก่อนโอ้ยอุ้ยเงินใสอ่มีเงินใช่ไหมโอ้เก้าทีไปน้ำหวานนี่ก็ขี้จักไม้กันวันโอ้มาทำกันอแนวันนี้ก็เห็นเยอะอันบอแซนก็บอกเวียดบออยู่ในเฮือนไอชวนนะกินนี่ไายมามาหอดเลยบอโอ้เห็นนั่งในห่มคอยระบีบแกติดตติ๊ตใช้แล่นกายเราไงก็เล่นเล่นไปเรื่อยไงอ่ะบอมุต